กราบสวัสดีผู้ติดตามช่อง YuGiTo ทุกท่านกันนะผมและกราบสวัสดีผู้ที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะครับผมก็ท่านใดที่ยังไม่ได้กดไลค์และกด subscribe ก็อย่าลืมกดกันเยอะๆนะครับผมและท่านใดที่กลัวจะไม่ทันโค้ดก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดโค้ดนะครับผม แล้วก็ท่านใดที่ยังไม่ได้เข้าสู่ระบบหรือต้องการสมัครใหม่หรือยังไงก็อย่าลืมเข้าสู่ระบบนะครับผมเพราะงั้นท่านจะไม่ได้โค้ดนะครับผม ก็สามารถเช็คเครดิตได้ที่ตรงโปรไฟล์ของเราเช่นเดิมนะครับผมและท่านใดต้องการเติมเครดิตเพิ่มนะครับผมก็สามารถเติมได้ครับผมด้วยเอ่ออั่งเปาของ TrueMoney Wallet นั่นเองครับผมทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับผม และท่านใดต้องการมาจัดจองสินค้ามาเลือกสุ่มสินค้าก็มาเอ่อเลือกกันได้ครับผมก็ ตอนนี้ก็มีสินค้าลดราคาอยู่นะครับผมในวันที่ผมอัดอยู่นะครับผม ก็ย้ำอีกครั้งนะผมเอ่อสำหรับกิจกรรมของเราครับผมก็เม้นสามอย่างนะผมอย่างแรกคือเม้นชื่ออย่างที่สองคือ เม้นสิ่งที่อยากได้และอย่างที่สามก็คืออยากได้เพราะอะไรนะครับผมสามารถเม้นกันเลยนะครับผม ก็ ผม เอ่อ ตอนนี้นะวันนี้อาจจะอยู่ที่เอ่อที่ทำงานแล้วนะผมก็ขอประทานโทษในการล่าช้าของกิจกรรมด้วยนะผมก็ ไว้กลับมาแล้วเราจะมาแจกกันเลยนะผมก็ตั้งงบเอาไว้พอสมควรนะครับผม ท่านใดที่รออยู่ก็จัดการไปเลยนะผมสำหรับโค้ดของวันนี้ ของวันนี้นะครับก็คือ S T A R บวก D Y O R L ห้าเจ็ด นะครับผมอีกครั้งนะครับผม S T A R บวก D Y O R L ห้าเจ็ด นะครับผมกดไปเลยนะผมก็ได้โค้ดเรียบร้อยผมท่านใดที่ได้ก็ขอแสดงความยินดีนะครับผมท่านใดที่โค้ดหมดหรือมาช้าก็ไม่เป็นไรครับผมก็เอาไว้พรุ่งนี้แล้วกันนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนั่นเองครับไว้เจอกันใหม่ครับบ๊ายบายครับเจอกัน